สบายดีไม่ได้สัาพี่น้องมาเห็ดมกป่าเซมอนแบบมกหมอเนาะสำหรับสูตรเล่มที่เฮดทำมาตาม่ำมาสมกันมืองเลยขั้นตอนที่มิดนเาะก็สะมาต่ำเครื่องแถวใส่ในมกหมอเนาะเขาใส่มะแขนลงไปหนังพี่น้องเลยใส่เน่งอวงแกงแล้วก็ตั้มให้มันมุ่นละเอียดเนาะได้ต่ำ<ม>เพราะมันมุ่นละเอียดประมาณนี้ได้แล้วต่อไปฮะก็ใส่หมักเผ็ดแหง้งลองไปหมักเผ็ดแหง้งไม่ใส่ตามใจฮามักเนาะแล้วก็ตั้ม ต่อไปก็ใส่หัวค้าลงไปหัวค้านี่ใส่ประมาณสักกัมเนาะเห็ดมกปลาเขาต้องใส่เครื่องเทศลายๆมันจึงหอมจึงแซ่บหลังจากนั้นก็ใส่หัวซิงไข่ลงไปตัวนี้ก็สมนหัวซิงไข่ขาเจ้าซอยแล้วเนาะหัวซิงไข่เซแข็งแล้วใส่ประมาณ3าหัวกระเทียมใส่หัวหนึ่งหอมหัวแย่นี่ใส่สามหัวใบขี้หูดใส่ลงไปประมาณสักไปใบเนาะใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงแกง บัน,นิก็ต้าให้เครื่องผสมมันเข้ากันดีบตรต้องต่ำให้มันมุนละเอียดหลายเนาะเดี๋ยวต่ำประมาณนี้ได้แล้วต่อไปเฮาก็สีอันเอาอันข้าวเบือลงไปตำานาเนาะข้าวเบือก็เมฉวนข้าวเหนียว,วเอาะไปแช่น้าเนาะแช่ให้มันนิ่มนะก็ะใส่ประมาณ6-7เจบวงใส่ไลเตอร์พะวาปลา,า,ปาเฮาหลายเนาะต้าให้มันมุนละเอียดเข้ากันดีเดี๋ยวต่ำประมาณนี้ถือว่าได้แล้วเป็นหเฮาก็สิ เอาไปใส่แหน่มหม้อปลาฮาเลยส่วนตัวนี้ก็สมันเกลือเนาะใส่ลงไปหนึ่งบวงแกงแป้งนัวใส่ตามใจหมักเด้อไปใส่เครื่องบวงน้ำปลานี่ใส่ลงไปสี่บวงผู้ใดอยากใส่ปลาแดกกะใส่ใดเด้อเพราะว่าปลาเฮาลายเขาต้องปรุงให้มันเข้มขนนะ้นเนาะเห็ดหมกปลาในตองออกแบบรสชาติอันนัวเค็มกับบเค็มหลายด้กเค็มพอดีกินนะปลาในประมาณสี่กิโลปลนี่แหละ หลังจากนั้นก็ใส่หอมลงไปค่อยใส่อันผักซีใส่อันผักนางตู้ลงไปพี่น้องทั้งสองเลยเพราะว่าเขามีผักสดจากสวนเนาะสะอ่อนก็เลยใส่ไปเมื่อทั้งสองเลยส่วนตัวนี้ก็สมัครผักผักผ็ดอ่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำลัางคกเนาะประมาณจอกนึงแหละพี่น้องวันนี้หากะซิคนพี่น้องเต็มสามคนให้เครื่องผสมมันเข้ากันดีเนาะ คนในเครื่องผสมมันเข้ากันดีแบบน,นี้ได้แล้วบบนี้ก็จะเอาไปใส่ในหม้อเลยข่อยชิมกใส่หม้อแบบนี้แต่ว่าข่อยจีอันใส่ใบตองขอเขาห็ดมกหม้อแบบนี้นะมันมีกลิ่นอันใหม่หมอนนะแซบคือเขาไปอันห็ดมกหมออ้ออยู่อันเตาถ่านบ้านเฮานะพี่น้องคือเขาห็ดมมกอันอยู่บ้านเหรอเนาะอยู่บ้านเขามักเสร็จอไปอันไปมกในเตาถ่านหอมแซบคักขนาดพี่น้อง พอดีเต็มหมอ้อลนหมอ้อวันนี้เราก็ใส่ใบตองหองทางเทงแบบนี้เนาะเพื่อให้มันได้กินหอมใบตองวันนี้เราก็เสียาไปอบเลยใส่เวลาอบประมาณสี่สิบนาทีเนาะเขาค่อยอบโดยไฟกลาง,ข,าง,ข,างข้างอ่อนนี่นแหละแล้วจ้างที่เขาอบสุปได้ที่แล้วพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบ่งเด้อเดี๋ยวถ้าว่าเขาจากลัวป่าเขาสุกบ่สุกเขาสังเกตเบ่งอันเม็ดเขาเบื่อที่เขาใส่เนาะ พอเ,เบื่อมันเปื่อยสุกไดท้ทีถือว่าสุกได้แล้ววันนี้ถาไว้ให้มันเย็นกร่เกียน,อเ,ยนเอาเข้าในตู้แชแข็งเนอะขอที่ใส่ในถุงทุงหลัับถุงหลักับแล้วก็เอาไว้ในตู้แชแข็งไว้กินได้หลายเดือนเนาะเวลาเขาบ่ามีเวลานะ่ะกลับมาแต่เวียง,งเมื่อยเลาก็ออกมาอุ่นกินสบายแส่บคักพี่น้องมันหนัวหอมเครืองเทศลองไปเห็ดกินเหมือนเด้อสำหรับวันนีข้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทำมากกกดไลค์ถิกใกกับกดแชร์เด้อ สมัยเลยบายบาย